วันนี้ฟิล์มจะร้องเพลงอะไรสู้กับพี่ดาวครับ
ขอบคุณแฟนเพลงครับ
โอ้โห มาที่พี่ดาวแล้วครับเอาเพลงอะไรสู้เขาครับ
ฝนลำที่ลำนาราย
ขอบคุณแฟนเพลงน้องฟิล์มครับ
ขอกราบขอบคุณที่ได้รับไออุ่นการุณจากแฟน เพลง ผมแสนชื่นใจ หายวังเวงเมื่อแฟนเพลงให้กำลังใจ น้ำใจ ไมตรีจากแฟนเพลงทุกที่ปราณีหลั่งไหล ผมขอฝากน้ำยอดรักเอาไว้โปรดเป็นแรงใจอย่างนี้เรื่อยไป ขออยู่ คู่แฟนเพลงไม่เคยคิดว่าเก่งหรือดังกว่าใคร ใคร เพราะคุณผู้ฟังเท่านั้นยิ่งใหญ่ช่วยเป็นแรงใจให้ผมดังมา ขอองค์เทวาสถิตฟากฟ้ายิ่งใหญ่คุ้มภัยให้ท่านเถิดนา ขอจงเชื่อใจ ไว้เถิดว่าตราบชั่วชีวา ไม่ลืมแฟนเพลง
ไม่ต้องประกวด ทำเพลงร้องเลยเหอะ
ใช่ ระดับนี้แล้ว
แล้ว คอมเมนต์ดีกว่าผมไม่เกี่ยวผมพิธีกร
ฟิล์มต้องบอกฟิล์มเลยนะว่าคือฟิล์มอ่ะนี่คือพรสวรรค์น่ะว่าจะเป็นเพลงไหนอ่ะ ฟิล์มเอาอยู่หมดเลยอ่ะคือแบบเราก็หันไปมองทางนะน้องๆเนี่ยทุกคนแบบว่าแบบอ้าปากค้างหมดเลยทึ่งหมดเลยปอเนี่ยปรบมือแล้วปรบมืออีกอ่ะตอนที่ฟิล์มร้องอ่ะ สุดยอดพี่ไม่มีอะไรจะติอ่ะคือควรจะทำเพลงให้เขาร้องได้แล้วครับ
วันนี้ที่ฟิล์มร้องเนี่ยนะมันเป็น ทำนองธรณีกรรแสง ซึ่งมันเป็นเพลงทำนองไทยเดิมพี่อะเมื่อสักครู่เนี่ยพี่นั่งก้มหน้าเนี่ยพี่นึกถึงพี่แอลตอนที่พอพี่ไปร่วมงานเขาคือด้วยตัวโน้ตแล้วก็ด้วยทำนองของมันเนี่ยมันบังคับอยู่แล้วว่าเอื้อนแค่นี้พอแล้ว ฟิล์มเอื้อนประมาณพี่แอลจริงๆนะในวันนี้ฮะมันไม่ได้เอื้อนมากมายไปกว่านั้นเพราะจริงๆแล้วเนี่ยเราจะเห็นว่ามันเป็นทำนองไทยเดิมบางคนใส่ลูกเอื้อนเข้าไปอีก แต่วันนี้ที่หนูถ่ายทอดอารมณ์เพลงออกมาลูก มันแบบมันกำลังพอดีแล้วมันดีมากเลยแล้วมันทำให้เราเห็นภาพกับเจ้าของเพลง
เนี่ยเสียงอย่างนี้นะ ต้องเอาเพลงฝนตกพรำๆที่ลำนารายไปร้อง อันนี้พูดจริงๆนะร่องเสียงคุณเนี่ยจะร้องฝนตกพรำๆที่ลำนารายนี่นะ
ฝนพรำที่ลำนารายครับไม่ต้องฝนตกพรำ
ฝนพรำที่ลำนาราย
เฮ้ยแต่ชื่อนี้ก็ดีนะหรือเราจะเปลี่ยนชื่อเพลงกันดี
เอ้า
ชื่อดูไพเราะกว่า
ฝนตกพรำๆที่ลำนารายมันก็ดีนะคือคุณเอาเพลงนี้ไปร้องนะ คุณไม่ต้องร้องให้เหมือนกับเอชยาคุณร้องแบบคุณเนี่ยรับประกันได้เลยว่าคนตั้งใจฟังคุณอะแล้วก็สะกดคนอยู่ เหมาะสำหรับคุณจะร้องเพลงฝนตกพรำๆที่ลำนาราย แล้วไอ้คนต่อไปไม่เหมาะ อย่างยิ่งเพราะว่า <coughs> วางภาพออกเลยเหมือนกับรีบ ซ้อมรีบอะไรแล้วเดี๋ยวมาร้องนึกภาพออกเลยว่าจะออกมาแบบในรูปแบบไหน
เอาอย่างนี้ดีกว่า ฝนตกพรำๆเนี่ยนะที่ลำนาราย พี่ลงไม่ต้องเป็นห่วงเดี๋ยวอีก6 เดือนผมแต่งให้พี่ร้อง
เพลง
อะไร
คิ้วตกที่โพธาราม
แหมเรื่องคิ้วของลุงรงนี่เล่นได้อีกนานเลย แล้วเพลงฝนพรำที่ลำนารายในเวอร์ชั่นดาวขำมินจะเอาชนะใจกรรมการโดยเฉพาะพี่เอที่เป็นต้นฉบับได้หรือไม่ พรุ่งนี้ห้ามพลาด
ฝนตกพรำพรำที่ลำนาราย
ฟังแล้วมันคันคิ้วอ่ะ นี่พูดจริงฟังแล้วมันคันคิ้วหมายถึงว่า
เดี๋ยวไม่เกี่ยวกับฟังแล้วล่ะถ้างั้นเกี่ยวกับฝุ่นที่ลงแล้วล่ะถ้าคันคิ้วอ่ะ แต่จริงๆแล้วต้องยกผลประโยชน์ให้กับเขานะเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยเพลงนี้นะคะต้องยอมรับว่ามันเป็นเพลงลูกทุ่งแล้วมันอาจจะร้องยากไปสักหน่อย
ใช่
อีกอย่างหนึ่งเนี่ยต้นฉบับเขาทำไว้ดีด้วยอะฮะมันก็เลยจะแบบว่า
อ๋อ พรชัยพรหมบัญชาเหรอ
ผมต้องขออภัยลุงรงด้วยครับที่ว่าผมหาคีย์ไปตรงกับคิ้วลุงรง
คีย์เป็นทำไมครับคีย์เป็นไงครับ
คีย์ต่ำฮะ
อ๋อคีย์มันต่ำนะครับ